สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ผลประมูลพันธบัตรสหรัฐอายุ สอง ปี สี่หมื่นสองพัน ล้านเหรียญ demand อ่อนแอ ยิวประมูลสูงกว่ายิวตลาด Bid to cover ratio สองจุดสี่สี่ เท่า ต่ำสุดตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะ supply พันธบัตร ห้า ปีและ เจ็ด ปี มีคิวเข้าสู่ตลาดในวันนี้และพรุ่งนี้ตามลำดับค่ะ เทรดเดอร์ลดความต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย รับข่าวดีที่ช่วยคลายกังวลวิกฤตภาคธนาคารสหรัฐ ตั้งแต่ First Citizen ที่ซื้อเงินฝากและสินเชื่อของ เอส วี บี ตลอดจนเรื่องขยายมาตรการเสริมสภาพคล่องแก่แบงก์ที่ประสบปัญหา ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ฟื้นตัวบวกต่อเนื่องกว่า แปด เหรียญจากจุดต่ำสุดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เช้านี้ค่ะ กำลังทดสอบระดับต่อไป เจ็ดสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรล ได้ปัจจัยหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่า วิกฤตแบงก์คลี่คลาย ตลอดจนอุปทานชะงักงันในอิรัก ส่วนวิวล่าสุดของนักกลยุทธ์ KTAM ได้ถ่ายทอดและอธิบายไว้อย่างละเอียดในไลฟ์รายการ Trader เค พี Talk เมื่อคืนค่ะ สรุปกลยุทธ์เป็นธีม เอ็ม ซี ซี วี จี เอ Make Communities China and Vietnam Great Again เชิญคลิกฟังย้อนหลังได้ตามอัธยาศัยนะคะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างค่ะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดสามเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพันห้าสิบแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway outperform ตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนยังคงรอความคืบหน้าเกี่ยวกับสถาบันการเงินในฝั่งยุโรป ขณะที่บ้านเราค่ะ รอติดตามแนวโน้มเศรษฐกิจของไทย และผลการประชุมกนง.ในวันพุธนี้ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบ เนื่องจากสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่า จากราคาทองคำปรับลดลง ส่งผลให้นักลงทุนเข้าซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยมากขึ้น ทางฝั่งเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ นำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี อย่างไรก็ดี นิกเกอิปิดบวกเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลวิกฤตทางการเงินในสหรัฐและยุโรป นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังจีนเปิดเผยกำไรภาคอุตสาหกรรมลดลง ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดีดตัวขึ้นเช่นกัน เนื่องจากข่าวการซื้อกิจการธนาคาร Silicon Valley Bank เป็นปัจจัยหนุนหุ้นในกลุ่มธนาคาร อย่างไรก็ดีค่ะ NASDAQ ปิดในแดนลบ หลังจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดศูนย์แปด จุด บวก ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสาม จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็ นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของภาคธนาคาร หลังการล่มสลายของธนาคารเครดิตสวิสและธนาคารขนาดกลางสองแห่งของสหรัฐ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบแปดจุดสองแปด จุด บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนขายดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย หลังคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคาร นอกจากนี้ค่ะ ดอลลาร์ยังถูกกดดันจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวอร์ซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ค่ะ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์แปดสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีรายงานว่าอิรักระงับการส่งออกน้ำมันบางส่วนจากเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถาน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอิรัก ส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกจะเผชิญภาวะอุปทานตึงตัว นอกจากนี้ค่ะ ข่าวการซื้อกิจการธนาคาร Silicon Valley Bank ยังช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคการเงินสหรัฐ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เพิ่มขึ้นมา สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันจันทร์ค่ะ ด้วยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นอกจากนี้ค่ะ นักลงทุนยังเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคาร สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน ลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ